วัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมต่อยมวยกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ทันอะไรเลยเออนี่แน่โอ้ยโอ้ย นี่เฮ้ย โอ้โหเป็นอะไรวะเป็นอะไรวะไม่โดน นี่เอออ๋อ ไอ้ชกสแนปยา ปิงปองปิงปองโอ้ย ไม่โดนเลยไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยอย่าโอ้ย แม่งกระเด็นเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน เตะหน้าแม่ง เตะหน้า เฮ้ยมันจะ มันจะมีท่าเต้นบีบอย เนี่ยย่า จับมันชกสแนปไม่โดนอีกแม่ง ชกสแนปชกสแนป จับมันชกสแนป จับมันชกสแนปไม่โดน อืมเฮ้ยชกสแนป โยมันโหดกว่าเดิมหรือเปล่าวะ อุ้ย ไม่โดนอีกแม่ง ปัง ปัง เฮ้ย ก็แปะเตะ เฮ้ยปิง โอ้ยโดนเตะตูด โดนเตะตูด อ่า จะปังปังไม่โดนโอ้ย ตายเลยวะ เออ อะไรวะ เตะกระเด็นเลย โดนต่อยหน้ากระเด็นเลย เออ มันเก็ต เว็บ โป่งไม่โดน ไอ้กบมันเถื่อนจังวะ ไอ้กบมันโคตรเถื่อน ไอ้กบ ครับ ขอโทษ เออ ส่ง ขำอ่ะ เฮ้ยอยากเป็นไงวะเป็นไง เฮ้ยอ่ะอุ้ยชุบ โอ้โห อุ้ยอ่ะเอ้ยปัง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 อุ้ยอ่ะ ไอ้เนี่ย แม่งหล่นเลย มา ไอ้มาวัด เป็นไงล่ะ อุ้ยจะไม่โดนอีกเอ้ย เตะหน้าเลย ว้าย จะตกจะตกอุ้ย thank you thank you fuck thank you fuck เอาตายหมดเลย ตายหมดเลยแม่ นี่ ไม่โดนอีก โอ้ยโดนเตะหน้า แมววันพัน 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 แมวแม่งวันพันใส่ ไอ้แมวมันทำอะไร โอ้ย โดนเตะหน้าเลย นี่มันเป็ดเหมือนกันนะ ปิ้ว เอา
ไม่ฟังเลยนะ
เอาขอโทษค่ะ เตะตูดไอ้ไอ้เป็ดเลย โอ้ย โอ้ยโดนเตะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย พังไม่โดนอีกแล้ว โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ